เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นอินเดียแดงทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ แจ็คโอแลนเทิร์นนะครับ อืม โอเคนะครับ All Star ก็ได้ทำการอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยจะอัปเดต story ใหม่นะครับ แล้วก็ unit ใหม่นะครับสำหรับ World หนึ่งและ World สองนั่นเองนะครับ แล้วก็ quest damage ใหม่นะครับ จะเพิ่ม damage ไปนั่นเอง แล้วก็แก้ไข bug แล้วก็มี ตัวละครของ dungeon ใหม่นะครับ โอเค เรามาดู สิ่งที่ผมรอคอยมานานดีกว่า น้องเฟดน้อง mage Saber ของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวหาก่อน รู้สึกว่าจะเป็น Evo เป็น mage สองได้แล้วนะครับ เหมือนจะเป็น ห้า ดาวหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจ โอเค เรามา Evo พร้อมกันเลย ค้นหาครับ เอส ดับเบิลยู อันนี้มัน เอ ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู โอเค นี่ผมก็มีสต็อกไว้เยอะนะเหมือนกันนะครับ เราจะมา Evo กันเลย เอ้า ขาดตัวนี้สามตัวนะครับ อืม แม่งเอ้ย ขาด อี เอ็กซ์ พี รู้สึกจะเป็น อี เอ็กซ์ พี ตัวใหญ่ด้วยนะทุกคน แต่ผมมีเยอะอยู่ อืม โอเคนะครับ หลังจากที่ผมทำ อี เอ็กซ์ พี มาอย่างยาวนานนะครับ ประมาณ ห้าสิบ นาทีนะครับ ผมก็สามารถ Evo น้อง mage Saber ของเราได้แล้วครับ ใช้ Saber แค่สองตัวเองนะครับ mage Saber ร่างธรรมดาก็จะเป็น mage Saber เนี่ยร่างสองนะครับ เป็นห้าดาวหรือเปล่า ดูเหมือนว่า เอ้า มี damage นะครับทุกคน ยังไงกันนี่ เป็นตัวเงินหรือเปล่าเนี่ย อ่า ผม ผมไม่อยากลอง ไอ้นี่เลยว่ะ อ่ะ เอาเป็นว่าลอง ลองดูนะฮะ ลอง เอาไงดีทุกคน จะลองตัวเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าดีไหม ผมลองเวลหนึ่งก่อนแล้วกันนะทุกคน เออ ลองเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไปเนี่ย มา เดี๋ยวค่อยทำ ทีหลังนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว มาอัปเกรดกันเลย อุ้ย ก็จะเป็นร่างใส่กอนะทุกคน เรียกได้ว่า ดูดีมีออร่านะ เอส ดับเบิลยู แล้วเราจะไป เอาไปใส่กันกับเซต เอ เอฟ เค ที่ผมตั้งไว้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองไปดูใน Infinity Mode กันเลยนะครับ จุ๊บ เฮ้ยทุกคน Saber ใช้ค่าวางห้าแล้วเอาโจมตีแล้วนะทุกคน ดูด้วยเขาจะเป็นตัวโจมตี หรือตัวปั๊มเงินนะ อาจจะโจมโจมตีด้วยแล้วก็ปั๊มเงินด้วยก็ได้นะทุกคน โดยเวฟแรกๆผมจะวาง อิชิดะไปก่อนแล้วกันนะทุกคน เหมือน Saber เนี่ยจะตีกี่วิวะ <laughs> ตะกี้ไม่ได้ดูนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเร่งความเร็วนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนผมวาง Saber กันนะ มาตอนนี้ผมก็มีเงินประมาณ สี่หมื่น แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดู Saber เลยดีกว่านะทุกคน ไอ้เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นธนูของอิชิดะนะ <laughs> เรามาดูกันดีกว่า เดี๋ยวผมขายอิชิดะตัวนี้ก่อน นี่ วางนะ Saber ก็จะตีเป็น O A O E นะ เอ โอ อี Circle เป็นวงกลมอย่างเงี้ย ไม่ได้ full นะทุกคน Saber ก็จะพุ่งตัวเข้าไปตี มีระเบิดด้วยหรือเปล่าตะกี้ ไม่น่าใช่นะทุกคน โอเค เราจะอัพเลย ส่วนไอ้นี่ของอิชิดะนะ คันนี้ล่ะ ก็ไม่เปลี่ยนนะทุกคน แค่แบบวงกว้างขึ้น นี่ พอมาถึงขั้นที่สี่เนี่ย รู้สึกเหมือนจะเปลี่ยนเป็น นี่โคน เอ โอ อี แล้วนะทุกคน ก็เป็นดาบพายุหมุนๆนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเรียกอะไร ผมไม่เคยดูเฟสนะทุกคน ใครรู้จักท่านี้ก็เม้นบอกกันได้นะครับทุกคน โอเค อัปเกรดไปขั้นหนึ่งเลย นี่ก็จะเป็นเงินที่ได้นะ นี่ก็จะทับ damage ถึง damage โอเคอยู่นะ แต่ แต่ Saber กี่ดาวนะ สี่ดาวเนี่ยมันให้เงินเยอะกว่านี้ป่ะ หรือเท่านี้นะทุกคน ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะ นี่อัพเต็มก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยหกสิบห้า นะ Saber เอ้ย ก็จะใช้ท่า Excalibur นะ ดาบสีทอง นี่ Excalibur ผมลองเปิดเสียงดูนะ เหมือนเขาจะไม่พูดอะไรเลยนะ ตัวนี้ปกติมันต้องแบบ Excalibur อะไรเงี้ย แบบบุ๊บบิ๊บหน่อยนะ โอ้ วงกว้างอยู่ด้วยนะทุกคนดู วงอยู่ที่ร้อยสามสิบเลยอะ ตีกาวนะไม่ตีแอร์ แล้ว แล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อ ก็จะเป็นระเบิดอย่างนี้เลยนะทุกคน โอ้วงกว้างใช้ได้นะทุกคน ตัวอัพเงินด้วยนะ ว่า Saber เนี่ยดีนะแบบน่าจะติด meta อยู่นะทุกตัวเนี้ย เอามาแบบใส่ตัวเป็นตัวเงินสามตัวอะไรเงี้ย มี บูม่า มีสปีดวากอน <laughs> เซเบอร์ แล้วก็ไปอัพ เอ่อเวจิต้าเนี่ยไปร่างเบบี้เนี่ย ผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะ น่าจะเจ็ดสิบ wave สบาย เดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมลองทีมเต็มแล้วกันนะทุกคน โอเค Saber ก็มีแต่เพียงเท่านี้แล้วนะทุกคน ทำไมผมพูดแปลกๆวะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ แล้วก็ไลค์ด้วยนะครับทุกคน เพื่อให้กำลังใจผมนะ ไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน